เมื่อ เราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆคลอดลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆ คราวนี้เราก็มาสมมุติว่า ภายในร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับ ม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมุติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆ ท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆสมมติให้เป็นปล่องเป็นช่อง เป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ คราวนี้เราก็นึกทบทวน สิ่งที่ได้แนะนำเอาไว้นะ เมื่อวันอาทิตย์ ว่าถ้าจิตหยาบนั้นให้ตรึก ถ้าจิตละเอียด ก็ให้แตะ มีแต่ตรึกกับแตะ ตรึกคืออะไร ตรึกก็คือ การนึกถึงภาพ ดวงแก้ว ใสๆ พระแก้วใสๆ อย่างสบายๆ คล้ายๆกับ เรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยนะ เนี่ยสมมติเราถนัดนึกดวงแก้ว ก็นึกดวงแก้ว ถนัดนึกองค์พระก็นึกองค์พระ หรือนอกเหนือจากนี้เนี่ย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย เห็นจนเจนตา นึกถึงสิ่งนั้น เอาไว้ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7นึกอย่างสบายๆนี่แหละเรียกว่าตรึก ให้ใจของเรานะมีหลักยึด จะได้ไม่ซัดสายไปคิดเรื่องอื่น เพราะใจของเราเนี่ยมันก็เหมือนกับม้าพยศ ดิ้นรนที่จะวิ่งไปตามอำเภอใจของตัว เพราะฉะนั้นวิธีปราบม้าพยศวิธีหนึ่งก็คือ ผูกเอาไว้กับหลัก ไปไหนไม่ได้ พอมันเหนื่อยมันหมดแรงเข้ามันก็หมอบอยู่ตรงนั้นแหละ ใจก็เหมือนกัน ที่แวบไปแวบมาคิดไปในเรื่องราวต่างๆเอามาผูกไว้กับหลัก อย่างสบายๆผูกไว้โดยการนึก จะนึกเป็นภาพก็ได้ ไม่เป็นภาพก็ไม่เป็นไร ถ้าเรามั่นใจ ว่าไม่นึกเป็นภาพแล้วใจไม่ฟุ้ง แต่นี่สำหรับคนใจฟุ้งต้องมีหลักยึด ควรจะเป็นภาพ แล้วก็มีเสียงประกอบคือคำภาวนา สัมมาอรหังเรื่อยไป ภาวนาไปจนกว่าใจจะหยุดจะนิ่ง ซึ่งจะต้องใช้ทุกอิริยาบถ นั่งนอนยืนเดินเป็นต้น ตรึกไว้เรื่อย นั่งตรึกยืนตรึกเดินตรึกนอนตรึก วิ่งเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายก็ตรึกไปด้วย ใหม่ๆมันก็ นึกไม่ออกก็ทำความรู้สึกว่ามีอยู่ภายใน พอต่อไปก็ค่อยๆนึกได้โลโลลางๆก็ตรึกไปเรื่อยๆผูกใจเอาไว้ ทำอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า หมื่นครั้งแสนครั้งล้านครั้งก็ตรึกไปเรื่อยๆควบคู่กับภาวนา สัมมาอรหังเรื่อยไป พอใจมันหยุดนิ่งถูกส่วนเข้า มันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง จะมีอาการเหมือนกับเรา ลืมคำภาวนาไป แต่ว่าใจไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น หรือเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังต่อไป อยากรักษาใจให้หยุดนิ่งๆอยู่ที่ดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆถ้ามีอาการหรือรู้สึกอย่างนี้ ก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่ ให้หยุดใจ ไปที่กลางดวงใสๆหรือองค์พระใสๆเรื่อยไปเลย ไม่ช้าใจก็จะถูกส่วนไปเอง พอถูกส่วนมันก็จะตกศูนย์วุบลงไป ไปที่ฐานที่6ซึ่งห่างกันอยู่แค่2นิ้วมืออยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับเดียวกับสะดือ ก็จะไปยกดวงธรรม โดยใจนะไอ้ลอยขึ้นมา ที่ฐานที่7ภาพที่เห็นก็จะเห็นเป็นดวงลอยขึ้นมาจากฐานที่6แล้วก็มาหยุดนิ่งอยู่ที่ฐานที่7เป็นดวงใสๆดวงนี้เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค แปลว่าเบื้องต้นที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน เมื่อดวงธรรมดวงนี้เกิดขึ้นนั่นแหละ แปลว่าใจเราละเอียดแล้ว นับจากดวงธรรมนี้ไปนะเป็นต้นไป ให้แตะใจไปเบาๆแค่ละแตะเบาๆดวงธรรมก็จะขยายกว้างออกไปเลย แล้วจะเข้าไปสู่ข้างใน ตรงจุดกึ่งกลางใสๆเล็กๆเท่ากับปลายเข็ม หรือเท่ากับดวงดาวในอากาศ แตะใจเรื่อยไปเลย แตะไปเบาๆ มันก็จะเข้าไปเองแหละ จนกระทั่งเห็น กายในกาย องค์พระในองค์พระ เพราะฉะนั้นหยาบให้ตรึก ละเอียดให้แตะ เนี่ยจำสองคำเอาไว้ หยาบให้ตรึก ละเอียดให้แตะ และตอนตรึกนี่ต้อง ให้มีสติ สบาย สม่ำเสมอ สติ สบาย สม่ำเสมอ เดี๋ยวมันจะหยุดเอง ถูกส่วนไปเอง นี่ทำอย่างนี้นะจ๊ะ ทีนี้แม้จะตรึกก็ตามเนี่ย เราก็ต้องฉลาด ในการตรึก ให้สังเกตอย่างนี้ ปกติเนี่ย เราเนี่ย จะทำงานอะไรหรือจะเล่นอะไรก็ตาม จะทำงานจะเล่น กีฬา หรืออะไรก็แล้วแต่นะ มันจะต้องเกิดฉันทะขึ้นมาซะก่อน คือมีความพึงพอใจ มีความสุขสนุกกับการเล่นนั้น เอาแค่อบายมุขเนี่ย สมมุติเราเล่นไพ่ นั่งมันได้ทั้งวันทั้งคืน บางทีห้องน้ำก็ไม่เข้า ข้าวก็ไม่กิน นั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมง เหมือนก้น ติดกาวอย่างดีไว้กับพื้นนั่นแหละ มันมีได้มีเสีย มีลุ้น เพราะฉะนั้นก็ระทึกใจ ได้ก็ลิงโลดใจ เสียก็เสียดายทรัพย์ เอาก็ต้องว่ากันไม่ได้เสียได้เสียได้เสีย สรุปตอนสุดท้ายเสีย แต่เราก็เพลินกับมันนะ มีความพึงพอใจ เพราะว่ามีลุ้น มีได้มีเสีย แต่ตอนสุดท้ายหายนะ เพราะว่ามีลุ้นมีได้มีเสียเนี่ย เราเกิดความพึงพอใจ จึงไม่เบื่อ จะเล่นกอล์ฟก็มีความสุขในการเล่น มีลุ้น ในการตีในสำหรับคนเล่นออกกำลังกายเป็นกีฬานะ ถ้าเป็นการพนันก็มีลุ้นมีได้มีเสีย มันก็เพลิน เกิดความพึงพอใจ ก็ไม่เบื่อ ฟุตบอลก็เหมือนกัน ดูบอล มีลุ้นมีได้มีเสีย สรุปตอนสุดท้ายก็หายนะนะ พอลุ้นและมีได้มีเสียมันก็ไม่เบื่อ มีความพึงพอใจสนุก เราเป็นสุขกับการได้ดู นั่งธรรมะคล้ายๆอย่างนั้นแหละ แต่ว่าเป็นฝ่ายดี ฝ่ายสว่าง ไอ้ที่ยกตัวอย่างนั้นว่าฝ่ายมืด สังเกตนะลูกนะ สังเกตนะ ไม่ว่าเราจะวางใจไว้ ที่ ศูนย์กลางกายฐานที่7เลยทีเดียวก็ได้ หรือวางจากฐานที่1 2 3 4 5 6 ดูตรงนี้ ไม่ว่าจะนึกเป็นภาพหรือไม่เป็นภาพก็ตาม สมมติไม่เป็นภาพ เราวางอารมณ์อย่างนี้ ทำความรู้สึกอย่างนี้ พึงพอใจไหม สังเกตตรงนี้ก่อน พึงพอใจไหม ถ้าพึงพอใจ มันก็ไม่เบื่อในการนั่ง จะนั่งไปนานแค่ไหนก็ได้ แม้ไม่เห็นอะไรเนี่ย นั่งไปนานแค่ไหนก็ได้ ไม่เบื่อเลย แถมมีความรู้สึกว่าหมดเวลาเร็วด้วยซ้ำไป อย่างนี้ใช้ได้ หรือถ้านึกเป็นภาพ นึกอย่างนี้แล้วมันไม่กดลูกในตา ไม่เพ่ง ไม่จ้อง ไม่บังคับใจ รู้สึกสบาย แม้บางครั้งเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้าง นั่งแล้วรู้สึกหน้ายิ้มยิ้มเบิกบาน มีความพึงพอใจ เวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ไม่คำนึงถึง ไม่ห่วงเรื่องอะไรทั้งสิ้นในโลก ไม่ให้ความสำคัญต่อสิ่งใด นอกจากดวงหรือองค์พระ หรือสิ่งที่เราคุ้นเคย มีความยินดีที่จะอยู่กับสิ่งนี้ แค่นี้เท่านั้น รู้สึกสบายสบาย พึงพอใจตรงนี้แหละ ที่ทำให้ไม่เบื่อ ถ้ารู้สึกว่านั่งแล้วไม่เบื่อถูกวิธี อย่างนี้ทำเรื่อยไปนะลูกนะ แต่ถ้าเบื่อนั่นแสดงว่าเริ่มผิดวิธีแล้ว เริ่มลุ้นเริ่มเร่งเริ่มเพ่งเริ่มจ้อง เริ่มไม่ถูกวิธี ลืมตาเลยนะลูกนะลืมตาเลย ลืมตาและหายใจสบายๆดูโน่นดูนี่ดูดวงแก้วดูองค์พระ ดูหลวงปู่ดูคนใหญ่ดูทิวทัศน์ดูอะไรก็แล้วแต่ ให้มันหายเบื่อหายเซ็ง หรือไม่ก็ลุกขึ้นไปเดินล้างหน้าล้างตา ให้มันหายเบื่อหายเซ็ง ให้มันสดชื่น พอมันรู้สึกว่ามันสบายใจ มีอารมณ์อยากนั่งเอากลับมานั่งใหม่ แล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆตรงนี้แหละ สำคัญนะ วางนิ่งๆอย่าให้ลูกในตาหนัก นิ้วอย่ากระดกไหล่อย่ายกท้องไม่เกร็ง สบาย ไม่คาดหวังอะไรทั้งสิ้น อยากจะวางใจนิ่งๆอย่างเดียว เป็นหนุ่มอารมณ์เดียวสาวอารมณ์เดียว เป็นนักเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิทยาอารมณ์เดียว อารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบาย ไม่ให้เบื่อเลย ทำได้ไหมลูกนี้ทำได้ไหม ต้องทำให้ได้นะลูกนะอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะดี เดี๋ยวมืดตื้อมืดมิด เราก็มีสิทธิ์เข้าถึงทำได้ ตรงนี้แหละหัวเลี้ยวหัวต่อ จำให้ดีทีเดียวนะ จำแล้วก็ทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ลืมตาเลย ดูโน่นดูนี่ ถ้าเบื่อหน่ายเซ็งลุกขึ้นไป บิด เนื้อบิดตัวบิดเส้นบิดสาย ดูท้องฟ้าดูทิวทัศน์แต่อย่าไปดูโทรทัศน์นะ ดูทิวทัศน์ ล้างหน้าล้างตาสดชื่น เอากลับมาใหม่ ท่านนั่งรวมกัน ก็ดู คนไหนเขานั่งดี แต่ดูท่านั่งเขานั่งดีนะ อย่าไปดูหน้าดูตาโอ้คนนี้สวยจังคนนี้หล่อจัง เดี๋ยวกิเลสมันฟุ้งนั่งไม่ติด ให้ดูแค่ว่าแหม เขาคงนั่งดีนะตัวตรง ตัวตั้งหลังพิงอากาศ สงบนิ่ง ดูสิเขามีมือกี่มือสองมือ10 นิ้วเอาหันมาดูของเรา ดูแค่มือพอนะอย่างอื่นไม่ต้องไปดู เอาเราสองมือ10 นิ้วเหมือนกัน เขาทำได้เราก็ต้องได้ กลับมานั่งใหม่นะลูกนะ มันนั่งนิ่งนิ่งให้ใจสบายสบาย ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สมกับเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ที่เราลดอายุลงมา เป็น นักเรียนอนุบาล อยู่ในช่วงจังหวะชีวิตที่ไม่มีความคิดอะไรเลย จังหวะชีวิตที่ไม่มีความคิดอะไรเลย3 ขวบ 4 ขวบ 5 ขวบไม่มีความคิดอะไรเลย แล้วนั่งอย่างสบายสบาย ธรรมะไม่หนีไปไหนมันอยู่ในตัวนั่นแหละ ทั้งดวงทั้งกายทั้งองค์พระ อยู่ในตัวเรานะลูกนะไม่ได้ไปอยู่โลกอื่น ห่างจากปากช่องจมูกถึงศูนย์กลางกายฐานที่7แค่ศอกเดียวนี่แหละ แล้วค่อยๆฝึกไป ถ้าเราเริ่มต้นด้วยความพึงพอใจ ไม่เบื่อ จากความไม่เบื่อนี่แหละ มันจะนำเข้าไปสู่ความสบาย และสบายสบายยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ใจมันก็นิ่งไม่ซัดส่ายแล้วเพราะมันสบาย สบายกายสบายใจ ใจสบายกายสบาย มันก็นิ่ง นิ่งเฉยๆ เดี๋ยวมันก็นิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง นิ่งตรงไหนก็ช่างมันนะนิ่งไปก่อนนะลูกนะ นิ่งไปก่อนเดี๋ยวสบายสบาย เดี๋ยวจะสนุกกันใหญ่ความสว่างมันจะมา มันจะไปมืดได้ตลอดชาติยังไง มันจะมาสู้คนทำความเพียร อย่างถูกวิธีได้อย่างไร มันต้องแพ้เรา เพราะเรามีความเพียร และทำถูกวิธี เดี๋ยวก็สว่างขึ้นมาเลย อย่าลืมนะลูกนะ สบายสบาย จะได้ไม่เบื่อ ให้สบายนั่งหน้ายิ้มยิ้ม หยาบให้ตรึก ละเอียดให้แตะ แตะเบาเบา แตะแผ่วแผ่วเดี๋ยวมันจะ ขยาย โอ้สนุกกันใหญ่ ตัวขยาย ใจขยาย แสงสว่างขยาย ดวงแก้ว ดวงธรรมขยาย ใส บริสุทธิ์ องค์พระขยายใส บริสุทธิ์ เดี๋ยวก็เข้ากลางของกลางไปได้เอง อย่างนี้นะลุงนะ เราเหนื่อย เราง่วงเราเพลีย นั่งแล้วมันจะตึง ก็ปล่อยให้มันหลับอยู่ในกลางกาย เมื่อยก็ขยับ เบาๆ ฟุ้งหยาบก็ลืมตา แล้วก็ว่ากันใหม่ ถ้าฟุ้งละเอียดไม่ต้องลืมตานะจ๊ะ ทำเป็นรู้แล้วไม่ชี้ เดี๋ยวความคิดเหล่านั้นก็หนีหายไปหมดเลย ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัย ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆ